สวัสดีค่ะ วันนี้เพลิน Channel นะคะ หรือว่า Play and Learn นะคะ มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะว่าการทำภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าการเลือกข้อสอบภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็นแบบทดสอบภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะว่าทำไมเราถึงเลือกข้อนี้หรือไม่เลือกข้อนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามกันดีกว่านะคะ ค่ะดูที่คำถามนะคะ จินตนาคุยกับสมชายนะคะ จินตนาบอกว่า Good afternoon สมชาย สมชายจะตอบว่าอย่างไรนะคะ สมชายจุดจุดจุดจินตนานะคะ แล้วก็มีตัวเลือกให้เลือกนะคะ A Good night B Good evening นะคะ C Good morning แล้วก็ D Good afternoon เราจะเลือกสวัสดีกันตอนไหนดีคะ ในเมื่อจินตนาถามสมชายว่า Good afternoon สมชาย สมชายจะตอบจินตนาว่า ตอบว่า Good afternoon จินตนา ค่ะสำหรับการทักทายแล้วก็การตอบรับการทักทายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ ในข้อนี้ก็จะบอกว่าจินตนา Good afternoon สมชายนะคะ สมชายก็จะต้องทักจินตนาด้วย Good afternoon เช่นเดียวกันนะคะ Good afternoon จินตนานะคะ ซึ่งข้อ D เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นการทักทายการตอบรับนะคะ ถ้าเขาทักว่า good morning เราก็ต้อง good morning นะคะ แสดงว่าเราสวัสดีในช่วงเวลาเดียวกัน Good afternoon ก็ good afternoon นะ ถ้า good evening ก็ใช้ good evening ได้นะคะ นี่เป็นการทักทายในช่วงเวลาต่างๆนะคะ Good morning Good afternoon Good evening นะคะ อยู่ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ Thank you for watching.